สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมจะลับสิ่วญี่ปุ่นนะครับ เป็นสิ่วขนาด 40 มิลนะครับสิ่ว เล่มนี้นะครับเป็น ของญี่ปุ่นนะครับผมได้เป็น สิ่วมือสองมานะครับ ก็ลักษณะของ ปลายสิ่วนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ผมลับจาก ตอนแรกที่ได้มานะครับสิ่วเล่มนี้มันจะ ปลายมันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เพราะว่าคนใช้เดิมที่เป็นญี่ปุ่นนะครับเขาใช้มา เขาไม่ได้ดูแลปลายเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็มาลับปรับปลายให้มัน ได้ฉากมากขึ้นนะครับได้ฉากมากขึ้น แล้วก็ ลับ ตรงที่มัน คมนะครับตั้งคมนะครับเป็นการตั้งคมใหม่ ด้วยหิน 1,000 กริตมาก่อนนะครับเป็นหินยี่ห้อ ผมจำยี่ห้อหินไม่ได้ที่ผมลับก่อนหน้านี้นะครับ เป็นหิน นี้นะครับ 1,000 กริต ก้อนนี้ ยี่ห้อ ตาคากินะครับ 1,000 กริตเป็นหินที่มีเนื้อแน่นมากนะครับ เป็นหินที่มีเนื้อแน่นแล้วก็ ลับสิ่วนี่ผมว่าใช้ได้ดีเพราะว่า มันจะ เป็นหินที่สึกช้ามากนะครับโคลนน้อยเวลาลับมันก็โคลนน้อยแล้วก็สึกช้า นะครับก้อนนี้ 1,000 กริตที่ผมลับตั้งคม สิ่ว เล่มนี้มาแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาลับต่อด้วยหิน Shapton นะครับ Shapton ก้อนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน เป็น 1,500 กริต หรือว่า 5,000 กริตกันแน่นะครับ สีมันใกล้เคียงกัน ผมได้มามือสองนะครับก้อนนี้ เป็นหินที่ได้มามือสองแล้วก็จากที่ค้นข้อมูล ดูจากสีนะครับ มันจะคล้ายๆ ก้อนที่ มีความละเอียด 1,500 กริต ก็คล้ายนะครับ แต่อีกสีหนึ่งที่มันคล้ายก็คือ คล้ายก้อนที่ความละเอียด 5,000 กริตนะครับผมเลยไม่แน่ใจว่าก้อนนี้มันน่าจะ 1,500 กริตหรือเปล่าหรือว่า 5,000 นะครับเพราะว่าเป็นหินมือสองมันจะดูยากหน่อย บางทีดูแล้วก็คล้ายๆจะเป็น 1,500 กริตนะครับบางทีก็เหมือนจะ คล้ายๆหิน 5,000 กริตอยู่เหมือนกัน คือมันจะมองเห็นตรงนี้ลางๆนะครับให้พอรู้ว่าเป็นของยี่ห้อ Shapton นะครับ นี้ นอกนั้นมันก็เลือนลางไปแล้ว เพราะว่าได้มาเป็นของมือสอง พวก ที่เป็น สัญลักษณ์ต่างๆมันก็จะเลือนหายไปแล้ว นะครับ ถ้าใครพอทราบนะครับว่าก้อนนี้ดูสี เป็นของ Shapton นะครับ ถ้าใครพอทราบก็ คอมเมนต์มานะครับว่ามันน่าจะประมาณสัก กี่พันกริดกันแน่นะครับ แต่แน่นอนก็คือมากกว่า 1,000 แน่นอนนะครับ เพราะว่าหินรุ่นนี้ถ้า 1,000 กริดมันจะเป็นก้อนสีเหลืองนะครับ ก้อนมันจะออกสีเหลือง ผมก็จะมาลับสิ่วนะครับสิ่วเล่มนี้ เป็นสิ่วญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะลับเพื่อเก็บไว้ใช้งาน ในการลับนะครับลับสิ่วบางคนอาจจะใช้จิกในการจับเพื่อให้ ระนาบของคมสิ่วมันได้ระนาบเดียวกัน แต่ ในการใช้จิกจับบางทีมันก็ไม่อิสระในการลับนะครับ ผมก็จะใช้การลับแบบ ใช้มือจับตามที่ผมถนัดนะครับ อาจจะไม่ถูกต้องตามหลักของการ จับสิ่วลับมีดเท่าไหร่นะครับ ในการลับ นะครับองศาก็ตามที่เรา ตั้งคมไว้นะครับ ก็เอียงองศาให้ได้ตามที่เราตั้งคมไว้ แล้วก็ลับ ในการลับสิ่วนั้นนะครับ ในการลับสิ่วเราจะไม่ ลากในระยะยาวมากนักนะครับ เพราะว่าการที่เราลับถ้าหากว่าเราลากยาว จาก ปลายก้อนหินมาจนถึงปลายอีกด้านหนึ่งนะครับถ้ามันยาวไป เวลาที่เราประคอง องศาของคมมันก็จะเพี้ยนนะครับ มันก็จะเพี้ยนง่าย เพราะฉะนั้นก็จะ ลับใน การลับนะครับ มันก็จะใช้ลับ ทีละขยักไปแบบนี้นะครับ ก็คือ ไม่ได้ลากยาวเหมือนการลับมีด เพื่อเป็นการรักษาองศาคม ของสิ่วเราให้มันอยู่ในองศาที่ ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดนะครับ ถ้าเรายากยาวงี้นะครับ บางทีมันองศามันก็จะเพี้ยน นะครับ ที่เห็นในคลิปที่ญี่ปุ่นเขาลับก็เขาจะไม่ได้ลากยาวนะครับ เขาจะ ลับในช่วงสั้นๆไปทีละขยักขยักนะครับ แบบนี้นะครับ หินรุ่นนี้เป็นหินที่ค่อนข้างจะแข็งนะครับ เป็นหินที่แข็งมาก เวลาที่เราลับแล้วก็มั่นใจได้ว่า คมของสิ่วหรือคมของมีดมันจะไม่จิกเข้าไปในก้อนหินนะครับ เพราะว่า เป็นหินค่อนข้างที่จะแข็ง เวลาที่เราลับจะเห็นว่ามีโคลนออกมา เป็นสีดำๆนะครับ แต่โคลนจะไม่มาก เวลาที่เราลับแล้วที่คมสิ่วของเรา มันก็จะออกเงาๆนิดนึง ในการจับสิ่วลับนะครับ ผมก็จะจับตามที่ผมจับถนัดมือ นะครับ ก็ไม่ได้อ้างอิงจากทฤษฎีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ เป็นการ จับโดยที่ผมจับถนัดมือแบบไหนผมก็จะ จับแบบนั้นนะครับ แล้วก็ลับตามองศาที่ผมต้องการ ส่วนตรงใต้ท้องสิ่วแล้วก็ลับไม่เยอะนะครับ เราแค่จะปรับ ลับเพื่อปรับระนาบ แนวของท้องมันให้มัน เป็น ที่มัน นูนขึ้นมานะครับ มันจะทำเว้าไว้ ทำเป็นเว้าไว้ 4 จุด แล้วก็มันจะมีเส้นนูนขึ้นมา เราจะลับเพื่อปรับเส้นนูนให้มันเสมอกัน แล้วก็ตรงปลายครับ ตรงปลายนี้มันก็จะไม่ให้มันมีส่วนที่เป็นเว้าอยู่เข้าไปนะครับ แล้วก็ปรับให้มันเสมอกัน แล้วก็ในเวลาบางทีที่เราลับด้านที่เป็นด้านคมด้านนี้นะครับ ในบางหินบางก้อนมันก็จะทำให้คมของสิ่วมันพับไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็ต้องมาพับตรงมาลับตรงทั่งท้องอย่างนี้นะครับ เพื่อปรับให้คมมันเป็นรอยตัดนะครับ เป็นคมที่เป็นคมตัดกันจริงๆ หินประเภทนี้เวลาที่เราลับนะครับ เราไม่ต้องแช่น้ำ ไม่ต้องแช่น้ำก่อนลับนะครับ แล้วก็แค่จุ่มลงไปในน้ำ หรือเอาน้ำราด เอาน้ำพรมหน้าหิน แล้วก็สามารถลับได้เลย เพราะหินพวกนี้จะไม่ซึมน้ำนะครับ น้ำจะไม่ซึมเข้าไปข้างใน ถ้าเราลากยาวก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าองศาของคมมันจะ อาจจะมีการผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่ถ้าเราลับในช่วงสั้นๆแบบนี้ นะครับเราจะประคององศาคมได้ค่อนข้างจะดีกว่า เห็นว่ามีโคลนขึ้นมาสีดำ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นโคลนที่เกิดจาก เหล็กนะครับที่หินมันกัดเข้าไปแล้วมัน หลุดออกมาเป็นโคลนของเหล็กนะครับ เห็นว่ามีโคลนสีดำออกมาเยอะมากเลย ตรงใต้ท้องนี้ก็ ลับเบาๆนะครับเบาๆ นี่จะเป็นโคลนดำๆนะครับ โคลนจะ เป็นโคลนดำแบบนี้ คล้ายๆกับขี้เหล็กที่มันหลุดออกมาจากสิ่วนะครับ อาจจะไม่ใช่โคลนที่เกิดจากการที่ เกิดจากหินนะครับ ดูลักษณะของโคลน อาจจะมีบางส่วนก็เป็นหินนะครับ บางส่วนก็ น่าจะเป็นเหล็กนะครับดำๆครับ เวลาที่เราลับ จะมองเห็นโคลนดำๆขึ้นมา ดูคมสิ่วของเราที่ได้นะครับ จากการลับ พอจะมองเห็นไหม เพราะว่า มันจะมีแสงสะท้อน นี่คือคมสิ่วที่ได้ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับหินก้อนนี้ ครับเพราะว่าสิวพวกหินสิวญี่ปุ่นมันจะเป็น เหล็กเขาจะทำเป็นเหล็กสองชั้นไว้อยู่แล้ว เหล็กแข็งจะเป็นส่วนที่เป็นคมจะเป็นเหล็กแข็ง และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเหล็กแบบ ไม่ได้แข็งมาก นี่คือคมที่ได้ นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้ หินมันก็จะสึกไม่มากนะครับ เพราะว่าเป็นหินที่ค่อนข้างแข็ง มันก็จะ อาจจะสึกบ้างนะครับ มันก็แต่ว่าไม่เยอะ สำหรับหินรุ่นนี้ เป็นของยี่ห้อ Shapton ครับหิน Shapton เป็นหินที่ค่อนข้างจะแข็ง ใช้ลับพวกมีดหรือสิ่วที่ต้องการความ ระนาบ ที่มีความระนาบตรงๆนะครับ จะดี นี่ผม ลับเพื่อขัดตรงท้องให้มันเสมอเรียบเสมอ แล้วก็เกิดความสวยงามนะครับ คมก็น่าจะได้ประมาณนี้ มันตรงไหนที่มันไม่สวยแล้วก็ ค่อยๆรับปรับแต่ง ค่อยๆรับปรับแต่งให้มันสวยนะครับ เพราะว่า ในบางทีเราก็ต้อง อาศัยว่าให้มันคมด้วยให้มันสวยด้วย แล้วก็จะทำการล้าง ทำความสะอาดหินนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เช็ดด้วย หนังสะบัด มีดนะครับที่ใช้ในการเก็บเกสรคม อีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อมันอาจจะยังมีเกสรคม ที่ติดอยู่ ตัวที่เป็นหนังสะบัดมีดนะครับ มันก็จะช่วยได้ค่อนข้างดีในการเก็บเกสรคม ดูคมที่ เช็ดด้วยหนังสะบัดมีดแล้วนะครับ ก็จะได้คมประมาณนี้ เดี๋ยวลองใช้กระดาษนะครับในการมากรีดดูว่าทดสอบความคม โดยปกติแล้วเราก็ใช้กระดาษในการทดสอบว่ามันจะคมสักประมาณไหน เป็นการทดสอบง่ายๆนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาที่เราไปใช้งานกับเนื้อไม้ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับในการลับสิ่วนะครับ ก็ถือว่าคมประมาณนี้ก็งานไม้ก็โอเคแล้วนะครับอันนี้คือสิ่วญี่ปุ่นนะครับที่ผมได้มาเป็นมือสองนะครับ แล้วก็จะทำการลับเก็บไว้เพื่อใช้งานในงานไม้นะครับ ความพิเศษของสิ่วเล่มนี้ก็คือท้องของสิ่วนะครับ ที่เราเจอหลายเล่มเขาจะทำเป็นท้องที่ตรงนี้นะครับเขาจะทำเป็นหลุมเดียวเข้าไปนะครับหลุมเดียวเข้าไป แต่ตอนนี้ก็จะทำเป็นสี่หลุมยาวๆแล้วก็ด้านนี้ก็นูนขึ้นมาเป็นแบบมีเส้นเดียวตรงกลางนะครับ มันจะเป็นสิ่วที่ดูแปลกๆกว่าที่เราเคยเจอหลายๆเล่มนะครับ หินที่ใช้ในวันนี้ก็ Shapton นะครับ Shapton ก้อนนี้ เป็นหินที่ผมไม่แน่ใจในความละเอียดนะครับ น่าจะเป็น แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น 1,500 นะครับ 1,500 กริต สีมันก็ใกล้เคียงกับ 1,500 กริต แต่บางทีดูไปดูมาก็ใกล้เคียงกับ 5,000 นะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็น 1,500 หรือ 5,000 แต่ก็ตีไว้เป็น 1,500 1,500 กริตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดหน้าหินไว้นิดนึง เป็นหินที่ผมได้มาเป็นมือสองมา เพราะฉะนั้นโลโก้อะไรต่างๆมันก็จะเลือนหายไปมองไม่เห็นนะครับ ก็จะรู้ว่าค่ากริต ค่าความละเอียดมันจะประมาณไหน ตรงคมนี้ก็เราปรับเหลี่ยมไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันมีความคมมากเกินไป เวลาที่เราลับมันจะได้ไม่เกาะมีดเราครับ ตรงขอบหิน โอเคครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จบสั้นๆ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ